สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา คู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีกันหมด สี่ คู่ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงพบกับทางด้านพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบทางด้านเจ้าวายุชอเกตวีนาพบกับทางด้านเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์คู่ที่สามการสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการพบทางด้านประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยพบกับทางด้านคอปเตอร์สอสมหมายชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ที่สี่การสดเป็นสดหลังคู่เอกเป็นการพบทางด้านประตักทองซินบีมวยไทยพบกับทางด้านแซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทองชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอว่าผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงพบกับทางด้านพลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซด์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ตองพัทลุงหรือด้านลูฟี่แจ็คกี้ยิมอายุ ยี่สิบห้า ปีนักชกจากจังหวัดนครพนมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมจังหวัดสกลนครทางด้านลูฟี่นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่าง สูงนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะต่อยหนักแรงผู้จิ้วใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสี่ด้านมูซังคิมสอวังเสือที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านหวานเงินพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์หรือชื่อเก่าคือดอนก่ำเล็กชอชนะชัยอายุ สิบแปด ปีนักชกจังหวัดพัทลุงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรานาวอเตอร์ไซด์จังหวัดพัทลุง ทางด้านพลังทรัพย์นะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอาทุบเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีพลิกเอาชนะคะแนนด้านลูฟี่ตองพัทลุงที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านซันวิโอต่อเยี่ยมส่วนที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงรูฟี่นักชกรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีฝ่าอายุมวยมากกันเอาจริงมากกัน เจ็ดแปด ปีฟอร์มการชกสี่ไฟหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ติดต่อมาสี่ไฟรวดประเภทมวยบู๊สู้ดีเตะต่อยหนักแรงอาวุธที่ถนัดนะเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงใช้ได้แต่ตัวนักมวยเองนะทางด้านรูฟี่ ความเป็นมวยเนี่ยดูว่ามีน้อยนะครับโดนหนักโดนแรงมีลูกสะดุ้งให้เห็นบางไฟก็มีทิ้งตัวนะครับส่วนความเชื่อถือดูว่าเป็นรองคู่ชกชัดเจนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายเงินพลังทรัพย์นักชกรุ่นน้องสภาพร่างกายหนุ่มสดฝันแน่เคยพลิกชนะทางด้านคู่ชกรูฟี่มาแล้วหนึ่งไฟ ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเมื่อวันที่สิบแปดเดือนเก้าปีหกเจ็ดก็เมื่อประมาณสี่เดือนที่ผ่านมาครับในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ เป็นด้านทางด้านพลังทรัพย์นะพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านรูฟี่ลงมาแบบสนุกครับรูปเกมการชกพลิกไปพลิกมานะครับทางด้านพลังทรัพย์ประเภทมวยสูงยาวครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับทีมงานผู้สนับสนุนดีมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่น สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่หนึ่งการสดส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านพลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซค์ดูว่าจังหวะฝีมือนะครับทางด้านพลังทรัพย์จะดูดีกว่าความเป็นมวยดูดีกว่าความหลากหลายอาวุธเนี่ยจะดูดีกว่าครับจังหวะตั้งรับจับทางจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีกว่าต้นๆเนี่ยขอให้เน้นหมัดและศอกมีโอกาสลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านพลังทรัพย์ดูดีกว่าครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วทางด้านพลังทรัพย์นับชุสู้เข่าวงในได้กดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่ถอดใจกลัวรุ่นพี่นับดูดีกว่าแน่จะชนะรูฟี่ตองพัทลุงย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งไฟ ก็มาถึงคู่ที่สองนะคู่ที่สองการสดไปลองคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านเจ้าวายุชอเกตวีนาพบกับทางด้านเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงเจ้าวายุชอเกตวีนาอายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดพัทลุงสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรทางด้านเจ้าวายุนะเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหมัดศอกอ่อยรุนแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงก็ทำได้ดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้วิจิใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่ห้าทางด้านสมิงเรกลูกคนมิตรที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดพลิกเอาชนะคะแนนด้านเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยถึงด้านเพชรอันวากออดิศักดิ์อายุยี่สิบสองปีนักชกจังหวัดพังงาสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอีเกิลมวยไทยทางด้านเพชรอันวานะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธวงนอกครับเตะต่อยหนักแรงหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านวาซอฟอินมาเลเซียที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดมาพลิกแพ้คะแนนทางด้านเจ้าวายุชอเกตวีนาที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าวายุนักชกรุ่นน้องรูปร่างช่วงชกได้สูงที่ลอยกันนิดหน่อยประเภทอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดและศอกออกได้ดีนะครับแต่ตัวนักมวยเองทางด้านเจ้าวายุประเภทชกมวยเอาแน่เอานอนไม่ได้มาตรฐานไม่คงที่ครับบางไฟมาดีบางไฟโดนวุฒโดนหนักโดนแรงมีทิ้งตัวเลย ความเชื่อถือก็ดูว่าเป็นรองด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายเงินเพชรอันวานักชกรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีกว่าครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน สองถึงสาม ปีปกติชกอยู่ทางด้านศึกเพชรยินดีนะครับเคยปะทะมวยดังนับเวทนี้นะครับในศึกเพชรยินดีมาแล้วหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านมังกรเพชรสายมูสนุกเกอร์ปลายฟ้าส่อแสงฟ้าหรือแม้กระทั่งจิ๊กซอซิกไทยแลนด์ก็เคยปะทะมาแล้วครับหลังจากหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานร่วมหนึ่งปีกลับมาภาคนี้นะมาชกอยู่ทางด้านกลุ่มพลังใหม่ไฟนี้เป็นไฟที่สามครับก่อนหน้านี้ชกสองไฟชนะหนึ่งและแพ้หนึ่งประเภทมวยนะครับอาวุธครบเครื่องแต่อาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในนะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงการยิงได้ปลายมั่นคง การมาเจอกันใหม่นะผมมวยคู่นี้นะครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยศึกเจ้ามวยไทยนะครับ ไฟนี้เป็นไฟที่สองไฟแรกครับคู่นี้เจอกันมาครับเมื่อวันที่สิบสี่เดือนสิบสองปีหกเจ็ดครับคู่นี้เคยเจอมาแล้วหนึ่งไฟนะไฟล่าสุดของคู่เจอกันมาประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะเป็นทางด้านเจ้าวายุพลิกเอาชนะคะแนนทางด้าน เพชรอันวาลงมาแบบสนุกครับรูปเกมการชกเนี่ยพลิกไปพลิกมาครับทางด้าน เจ้าวายุมาฟันศอกทางด้านเพชรอันวาแตกครับก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของเกมครับดูว่ามาชกกันใหม่ครับรูปเกมการชกก็น่าจะออกมาเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านเจ้าวายุนักชกรุ่นน้องดูว่าต้นๆครับเกมยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านเจ้าวายุนะครับอาวุธออกได้หลากหลายกว่าจังหวะตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงทำได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะหมัดและศอกทางด้านเจ้าวายุก็ใช้ได้ดีนะครับ ต้นๆนะครับตามทางมวยทรงมวยทางด้านเจ้าวายุเข้าไปก่อนครับดูดีกว่ามีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายนะครับบทเบียดแล้วแล้วทางด้านเจ้าพายุนะครับยืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายนะครับดูดีกว่าอย่าเน้นปั้มเข่าวงในบ้างครับดันเตะดันแทงชกในรูปเกมตีถนัดจะย้ำแค้นเอาชนะเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยไปได้อีกหนึ่งไฟต์ ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดนะครับเป็นคู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างทางด้านพลังทรัพย์ซินบีมวยไทยพบกับทางด้านคอปเตอร์สอสมหมายชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับพลังทรัพย์ซินบีมวยไทยหรือชื่อเก่าคือบันรังทรัพย์ต่ออิทธิพรหรือด้านบังลังทรัพย์สอสละชีพนะครับอายุยี่สิบสองปีนักชกมาจังหวัดอุดรราชธานีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยทางด้านปรัก ประตักทรัพย์นะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าเอาเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงนะดีนะหมัดศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงศอกระประชิดออกดีรวดเร็วอันตรายผู้จิ้วใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสองด้านพันมงคลสองมงคลการช่างที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดนับชนะน็อกยกสี่นัดสิทธิชัยสอบประสบโชคที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับคอปเตอร์สอสมหมายถึงด้านคอปเตอร์ พี ที บี เอ็ม ยิมนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีนักชกจังหวัดกระบี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายทางด้านคอปเตอร์เป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีนะครับเตะต่อยหนักแรงมาสอยรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงการยิงได้ปลายมั่นคงกล้าแรกกล้าสวนนะพุทธใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกสองด้านแสนซนเอราวัณศึกพิทักษ์ธรรมที่เวทีมวยภูธรแล้วไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกหนึ่งด้านแมมมอสสอสละชีพรายการวันชิปชิปที่เวทีมวยลุมพินี มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงประตักทรัพย์นักชกรุ่นน้องกลับมาโชว์ฟอร์มไม่สวยสองไฟรวดครับชนะน็อกทั้งสองไฟหลังจากมานะครับต่อยมวยรอบปูนเสือครั้งยี่สิบครั้งนั้นนะทางด้านฉลามเสือนายกเอท่าสาราได้แชมป์ตั้งแต่ปีหกสิบสามแล้วก็หยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปเลยนะครับ ประมาณร่วมสี่ปีการกลับมาภาคนี้ทำมาโชว์ฟอร์มไม่ดีชนะน็อกทั้งสองไฟครับทางด้านประตักทรัพย์ทรงมวยทางมวยเพชรมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีอาวุธที่ถนัดครับเป็นมวยที่ใช้หมัดและศอกดีครับโดยเฉพาะศอกออกได้แม่นออกได้คม แต่ต้องดูนะครับว่าเกมระยะยาวการยิงไร้ปลายจะเป็นอย่างไรครับหลังจากหยุดห่างหายไปนานสี่ปีก็กลับมาชกก็ยังไม่พบห้ายกทั้งสองไฟครับไฟนี่ถือว่ามีการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่ด้วย ส่วนทางด้านคอปเตอร์นักชกทางด้านฝ่ายเงินครับนักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยดูดีฝ่าอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน สองสาม ปีแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังครับแพ้ติดต่อมาตลอดห้าไฟหลังสุดทำได้ดีสุดชนะเพียงไฟเดียวประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่ถนัดครับเป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับสมัยตอนที่ใช้ค่าย ที บี เอ็ม ยิมเป็นมวยที่เข่าในที่แข็งแรงมากครับแต่ช่วงหลังมาดูว่าสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมครับมีจุดเปราะทั่วร่างกายโดนคางเนี่ย คางก็โดนไม่ได้ครับขาโดนเตะขาเขามีสะดุ้งให้เห็นทุกไฟครับสภาพร่างกายดูว่าเป็นรองคู่ชกชัดเจนนะครับช่วงนี้ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามคู่เอกนะครับส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกรุ่นน้องประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยครับดูต้นครับเกมยังไม่ทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านประตักทรัพย์จังหวะการออกหัวจอกได้หนักได้แรงกว่าครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอก ออกก่อนครับลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาหรือว่าต่อยแค่สะดุ้งครับตามทรงมวยทางมวยทางด้านประตักทรัพย์เข้าไปก่อนครับดูดีกว่า เกมไปปลายนะปะทะบทเบียดแล้วไปแล้วถ้าทางด้านประตักทรัพย์นับยืนระยะอยู่ได้สู้เข่าในได้ครับกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายดูดีกว่าครับ จะชนะคอปเตอร์สอสมหมายไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายการสดเป็นคู่ที่สี่ครับเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านประตักทองซินบีมวยไทยพบกับทางด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับประตักทองซินบีมวยไทยหรือด้านยอดเพชรตังเอนนี่มวยไทยอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยซินบีมวยไทย ทางด้านประตักทองครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หลากหลายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านเพชรดาราพอยืนพอยืนยิ่งที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านโกโก้พดุงชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองอายุ สิบเก้า ปี นักชกจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย เอ เค ห้า พยัคฆ์มวยไทย ทางด้านแซมสันนะเป็นมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะต่อยหนักแรงมาศอกอ้อยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้วิจัยสู้ดีมีลูกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านพรสวรรค์เกียรติไพศาลที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกสามด้านเลียงผาดาวเด่นมวยไทยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้นะทางด้านฝ่ายแดงประตักทองนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดฟอร์มการชกนะครับชนะติดต่อมาสามไฟรวดโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่ถนัดนะเป็นมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทงการยิงเลยปลายมั่นคงการทำมวยค่ายมวยซินบีมวยไทยนะครับทำดีนะครับแฟนมวยการเชื่อถือ แต่ทางด้านประตักทองครับชื่อเสียงกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดูว่าเป็นรองคู่ชกครับส่วนทางด้านแซมสันนักชกรุ่นพี่อายุมวยมากกันอายุจริงมากกันสองปีมวยดีๆนะครับในเวทน้ำหนักนี้นะครับของกลุ่มพลังใหม่ทางด้านแซมสันก็ปะทะมาแล้วหลายคนครับทางด้านแซมสันประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะบู๊สู้ดุดันท้าดวลชวนแรกกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงอาวุธถนัดด้วยมวยเข่าในแข็งแรงกันแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหกไฟหลังสุดเพิ่งชนะเพียงไฟเดียวนะแพ้ไปห้าไฟครับสภาพร่างกายช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีครับโดนหนักโดนแรงบางไฟเนี่ยมีทิ้งตัวนะครับไปปลายเนี่ยเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่ครับมวยคู่นี้ดูว่ารูปเกมการชกในต้นน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับทั้งคู่ในประเภทอาวุธครบเครื่องขาแรกขารุยกันคู่เกมการชกในต้นน่าจะเบียดกันตลอดครับผลแวแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายยกท้ายๆนะครับส่วนตัวผมเลือกชอบไปทางด้านแซมสันนักชกรุ่นพี่นะครับดูว่าอาวุธที่ท้ายจะออกได้หนักได้แรงกว่าลูกบูลูกสู้ดูดีฝ่าผู้ชื่อใจ ดูว่าจะมั่นคงฝ่านับธาตุมวยประกอบกับชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับน่าจะแจ้งเกิดได้จะเอาชนะนักชกรุ่นน้องนะประตักทองซินบีมวยไทยไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วนะครับผมจะมาทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่หนึ่งการสดนะครับผมเลือกชอบทางด้านพลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซค์นักชกรุ่นน้องดูว่าอาวุธหลากหลายฝ่านะครับไปปลายยุบยนดูดีฝ่าจะชนะรูฟี่ตองพลุงไปได้แบบสนุก คู่ที่สองการสดเลือกชอบด้านเจ้าวายุชอเกตวีนาครับดูว่าต้นอาวุธหลากหลายฝ่าหมัดศอกรุนแรงโดยเฉพาะศอกในออดิแมนนะครับจะชนะย้ำแค้นชนะเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยไปได้อีกหนึ่งไฟคู่ที่สามการสดเลือกชอบด้านประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดครับดูว่าหมัดและศอกออกได้รุนแรงครับลุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะไปปลายมียุพยนต์จะชนะคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมหนึ่งด้านคอปเตอร์สอดสมหมายไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่นะเลือกชอบด้านแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนักชกรุ่นพี่ดูว่าไฟเนี่ยรถชั้นมานับไปปลายไม่ยุบไม่ย่นนับดูดีกว่านะครับ จะชนะประตักทองซินบีมวยไทยไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำศึกจ้าวมวยไทยนะครับเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกชอบไปที่คู่ที่สามการสดคู่เอกนะครับเลือกชอบเป็นด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดอย่างด้านประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยนะครับผมดูว่าต้นๆนะครับหมัดและศอกออกรุนแรงครับโดยเฉพาะศอกออกได้แม่นออกได้คมทางด้านคอปเตอร์ช่วงหลังเนี่ยโดนไม่ได้เลยครับดูดีกว่าครับชอบด้านประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยเป็นมวยดาวตัวที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับชอบการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมนะสมาชิกช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ